ช็อกโกแลต
อาจารย์
บ่หยังหรอกบ่หยังบ่มีเจตนา บริสุทธิ์แฮง มีเจตนา
ไปเบิ่งต้นเทียนนำบ้านเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
บ่ครับบ้านนี้ก็ยังได้เห็นอยู่ครับ
เบิดเบิดไฟบ่
สิขับรถออกไปวัดรถรถเทียนวัดวัดพะไยก็ออกผมก็ยืนเบิ่งเท่ากันจึงเคลื่อนรถออกไปมาที่ไปฮอดทั้งมันว่ามันหลบแล้วไปเจอต้นเทียนวัดบุรพาอีกติดอยู่อีกสี่สิบนาทีโอ้
เออ
หลากหลายแม่นบ่เบิ่งก็ได้เบิ่งนะครับ
แม่นๆมัดมือชกให้เบิ่งเด้อ
ครับต้องเบิ่งครับบ่เบิ่งบ่ได้ครับ นี่บังคับเลย ผมบ่ได้ไปเบิ่งต้นเทียนรู้สึกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วครับแต่ก็ได้เบิ่งอยู่ซุปีครับ คงไปเบิ่งกันมีแต่ลูกหลานเจ้าของฟ้อนก็คือเขา พ่อเจ้าของก็ฝึกให้เขามา นั่งอยู่ทั้งนางงามกันลูกศิษย์เจ้าของเขาบ่ว่ามันไปอยู่วิไลครูไปอยู่ไส
เออ
ครับ มันบ่สวยบ่มันนำแต่งเขาคือจึงเป็นธรรมเทือนไปอยู่โรงเรียนคือจึงหน่อยแล้วลอกๆแรกๆก็เลยเบิ่งเป็นธรรมดาไปเลยนะครับ
เปลี่ยนแค่งานก็ธรรมดา
ครับ
งามพอคน
อาจ้าก่อนจ้าก่อนนั่งลงดีๆนิ่งด้วย
สุขีที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง